นี่คือการเปิดเผยความลับทางทหารระดับ Top Secret ที่โลกต้องจารึก ว่าทำไมกองทัพไทยถึงได้มีพละกำลังวังชา แข็งแกร่ง และอารมณ์ดีได้ขนาดนี้ ท่ามกลางสมรภูมิอันร้อนระอุ ลืมภาพจำการรบที่เคร่งเครียดไปได้เลย เพราะที่นี่เรามีหน่วยรบพิเศษทำลายล้างความเครียดนำทีมโดย พันเอกหญิงแต่งตั้งเองลาลาเบล แม่ครัวหัวป่ากผู้มาพร้อมกับแฟชั่น เกาะอกผ้าขนหนูสีชมพูบานเย็น ทับชุดลายพราง เป็นคอลเลกชันใหม่ล่าสุด Camouflage Couture ที่ออกแบบมาเพื่อพรางตัวในดงดอกไม้หรอ ภารกิจวันนี้คือ ยุทธการส้มตำครกแตก ดูลีลาการตำของชีแม่ซะก่อน จริตจะก้านระดับ 10 ริกเตอร์ตำไปสะบัดผมไป เช็คความสวยผ่านกล้องหน้าตลอดเวลา พร้อมงัดไม้ตายเทน้ำปลาร้าลงไปแบบหมดโถ กะเอาให้ไตวายตายกันไปข้างหนึ่ง เรียกว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้องเสียของจริง แต่จุดพีคของสมรภูมินี้ไม่ใช่ข้าศึกบุกค่ะท่านผู้ชม แต่เป็นเสียงปืนใหญ่ค่ะท่านผู้ชม ในขณะที่แม่ครัวกำลังร่ายมนต์ความนัว จู่ๆเสียงตูมสนั่นก็ดังขึ้น ด้วยสัญชาตญาณความสาว 2. ชีลาล่ากรี๊ดลั่นป่า สะดุ้งจนผ้าเกาะอกหลุดกองไปที่เอว เผยให้เห็นกางเกงทหารข้างในเต็มๆ แต่ชีแกตกใจกว่าคือตะโกนว่า ว้าย ผู้ชายเห็นหมดแล้ว โถแม่คุณ ใส่ชุดทหารเต็มยศขนาดนั้น เห็นแค่พุงกะทินิดหน่อยเองนะ เรียกเสียงฮากลบเสียงระเบิดไปเลยจ้า งานนี้บอกเลยว่ากินส้มตำฝีมือลาลาเบลมีความเสี่ยงสูงมาก ดูจากลูกมือคนข้างๆสิคะ ไม่รู้ว่ากลัวข้าศึกหรือกลัวท้องเสีย น้องทหารแกเล่นห้อยพระเครื่องมาเต็มคอ ชนิดที่ว่าเสื้อเกราะไม่ต้อง หลวงพ่อคุ้มครองลำไส้แน่นอน พี่แกเล่นงัดออกมาโชว์ทีละองค์ ยิ้มแฉ่งการันตีว่ารอดแน่ค่ะจา ปิดท้ายด้วยการบำรุงขวัญกำลังใจทหารหาญ หลังอิ่มท้องก็ต้องอิ่มใจกับมินิคอนเสิร์ตหน้าบังเกอร์ ที่ลาลาเบลเปลี่ยนชุดมาในธีมแดงเดือดและชมพูสะท้อนแสง พร้อมถุงเท้ายาวลายสายรุ้ง แดนซ์ยับหน้าเสบียงอาหาร โดยมีแดนเซอร์ทหารหนุ่ม หยิบถุงแกงและถุงขนมจีนมาถือเป็นไมค์ร้องเพลงดอกจำปา และช่วยไม่ได้กันอย่างเมามัน สรุปแล้วที่ทหารไทยแรงดีไม่มีตก ไม่ใช่เพราะฝึกหนักอย่างเดียว แต่เพราะได้ขวัญกำลังใจ และปลาร้าชั้นดีจากหน่วยลาลาเบลนี่เอง บันเทิงกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว เอ้า เดินหน้า กิน
เปิดคลิปมาก็เห็นเชฟกระทะเหล็กในตำนานอย่างลาลาเบลในชุดทหารจัดเต็มกำลังง่วนอยู่กับการปรุงส้มตำครกยักษ์อย่างตั้งอกตั้งใจ แต่ทีเด็ดไม่ได้อยู่ที่ฝีมือการตำอย่างเดียวนะคะ เพราะข้างๆมีน้องทหารหนุ่มน้อยหน้าตาน่าเอ็นดูใส่หมวกไหมพรมมายืนเป็นกำลังใจให้ด้วย งานนี้ลาลาเบลไม่รอช้า รีบโชว์ของดีของน้องทหารทันที ด้วยการเปิดคอเสื้อโชว์พวงพระเครื่องที่ห้อยคออยู่นับ10องค์ เรียกว่าห้อยมันแน่นจนแทบจะกันกระสุนได้เลยทีเดียว จากนั้นก็ผายมือ present อย่างภูมิใจทำนองว่า นี่แหละเคล็ดลับความอร่อย ชี้ที่พระเครื่องสลับกับชี้ลงไปในครกส้มตำเหมือนจะบอกว่าครกนี้ผ่านการปลุกเสกมาเรียบร้อยแล้ว กินแล้วแคล้วคลาดปลอดภัยแน่นอนทำเอาน้องทหารข้างๆ ยิ้มเขินจนแก้มปริ ก่อนที่ทั้งคู่จะกอดคอกันอย่างสนิทสนม ยิ้มหวานโชว์ฟันขาวและโบกมือทักทายกล้องปิดท้ายคลิปไปแบบน่ารักน่าเอ็นดู ถึงแม้ในแคปชั่นจะบอกว่าตกใจเสียงปืนใหญ่ แต่ดูจากรอยยิ้มในคลิปแล้วบอกเลยว่ากำลังใจดีเยี่ยมทั้งคนตำและคนกินเลยค่ะ อีกคลิปมาก็บันเทิงทันทีกับแม่ครัวสาวพราวเสน่ห์ลาลาเบล ที่วันนี้มาในแฟชั่น ผ้าเช็ดตัวสีชมพูพันอกสุดเซ็กซี่ ทับชุดทหาร ยืนหน้าตั้งใจตำส้มตำครกยักษ์เพื่อเลี้ยงพี่น้องทหารที่ไปลาดตระเวนมาเหนื่อยๆ นางก็ตำไปบ่นไป present ความสวยของตัวเองไป มีการหยุดจัดแต่งทรงผมหน้าม้าให้เข้าที่ เพราะกลัวไม่สวยออกกล้อง ก่อนจะถึงช็อตเด็ดที่คว้าหม้อน้ำปลาร้าเทโครมลงไปในครกแบบหมดหน้าตัก ชนิดที่ไม่ต้องตวง กะว่านัวลืมบ้านเลขที่แน่นอน แต่ตำไปได้กำลังเข้าด้ายเข้าเข็ม จู่ๆเสียงปืนใหญ่ หรือเสียงระเบิดก็ดังตู้มสนั่นหวั่นไหวทำเอาลาลาเบลของเราสะดุ้งสุดตัว กรี๊ดลั่นจนผ้าหลุดลงไปกองที่เอว เผยให้เห็นกางเกงลายพรางข้างในแบบเต็มๆ ความมั่นใจเมื่อกี้หายวับ รีบตะครุบผ้าขึ้นมาปิดแทบไม่ทัน พร้อมโวยวายเขินอายว่าผู้ชายเห็นหมดแล้ว กลายเป็นช็อตโป๊ะแตกขายขำไปซะอย่างนั้น ปิดท้ายด้วยงานคอนเสิร์ตขอบคุณสปอนเซอร์หน้าเต็นท์เมื่อลาลาเบลแปลงร่างอีกครั้งในชุดเดรสลายจุดและหมวกโบแรงใหญ่อลังการนำทีมแดนเซอร์ทหารหนุ่ม3นาย เต้นประกอบเพลงดอกจำปาอยู่หน้าโต๊ะที่เต็มไปด้วยเสบียงอาหาร งานนี้แดนเซอร์ไม่ธรรมดา หยิบแหนมหยิบถุงแกงมาถือเป็นไมค์ร้องเพลงโยกย้ายส่ายสะโพกกันอย่างพร้อมเพรียง มั้ง โดยมีลาลาเบลยืน center โชว์สเต็ปนางพญาอยู่ด้านหน้า เรียกได้ว่าอิ่มทิพย์กันทั้งคนรับและคนดูเลย เป็นการรีวิวของบริจาคที่บันเทิงเริงใจที่สุดในเขาเหลียนซานเลยค่ะ บรรยากาศในช่อง comment รอบนี้เรียกว่าครบรสทั้งความฮาและความอบอุ่นเลยค่ะพี่น้อง เริ่มต้นด้วยคลื่นมหาชนที่สาดอีโมจิหัวใจและรอยยิ้มกันมาแบบถล่มทลาย ต่างพากันเอ็นดูในความน่ารักสดใสของลาลาเบล ที่สร้างรอยยิ้มได้ตลอด แต่อารมณ์ขันก็มาเต็มไม่แพ้กัน เพราะมีแฟนคลับบางคนดูแล้วอินจัดถึงขั้นศูนย์ โมโหแทนบอกว่าอยากจะกระโดดเข้าไปช่วยรบเดี๋ยวนี้เลย แหมเลือดนักสู้มันพลุ่งพล่านจริง ๆ ส่วนฝังกินก็ไม่พลาดเข้ามาแซวเรื่องบรรยากาศการตำส้มตำเคล้าเสียงปืนใหญ่ว่ามันช่างเข้ากันเข้ากัน หาทำเลแบบนี้ที่ไหนไม่ได้แล้ว พร้อมกำชับสูตรลับมาด้วยว่า ให้ใส่ชูรสเยอะๆ จะได้นัวๆ รับรองแซ่บลืมตาย แต่ท่ามกลางความฮา สาระและความห่วงใยก็มาเต็มไม่แพ้กันค่ะ แฟนคลับจำนวนมากเข้ามา comment ด้วยความเป็นห่วงเป็นใย ย้ำนักย้ำหนาให้ลาลาเบลดูแลตัวเองดีๆ บอกรักและเป็นกำลังใจให้พี่ๆทหารทุกนาย โดยเฉพาะในปีนี้ที่หลายคนเอาใจช่วยรั้วเป็นพิเศษ ขอให้ทุกคนแคล้วคลาดปลอดภัยจากภารกิจ และส่งกำลังใจก้อนโตให้ทุกคนสู้ๆ และผ่านพ้นสถานการณ์นี้ไปได้โดยดีค่ะ เรียกได้ว่าเป็นคลิปที่ได้ทั้งรอยยิ้มและกำลังใจกลับไปเต็มกระบุงเลยทีเดียวค่ะ
สรุปมหากาพย์ตำนานรักดอกเหมย แห่งเขาเหลียนซานของลาล่าเบลในครั้งนี้ ต้องยกตำแหน่งอาวุธลับทำลายล้างความเครียด ให้ชีไปครองแบบไม่มีคู่แข่งเลยค่ะ เพราะจากวีรกรรมทั้งหมดที่ผ่านมา พิสูจน์แล้วว่าไม่มีอะไรมาขวางกั้นความสวยและความแซ่บของชีได้ แม้แต่เสียงปืนใหญ่ที่ดังสนั่นป่า ก็ทำได้แค่กระชากผ้าเช็ดตัวให้หลุด แต่ไม่สามารถกระชากวิญญาณความเป็นตัวแม่ให้หลุดออกจากร่างได้ เพราะถึงผ้าจะกองที่พื้น แต่กางเกงลายพรางข้างในยังทำหน้าที่ปกป้องศักดิ์ศรีทหารหาญได้อย่างดีเยี่ยม เป็นการโป๊ะแตกที่แสดงให้เห็นถึงความพร้อมรบตลอด 24 ชั่วโมงจริง ๆ แถมยุทธวิธีการรบของลาลาเบลก็น่ากลัวกว่าใครเพื่อน เพราะไม่ได้เน้นใช้กระสุน แต่เน้นใช้แฟชั่นสีชมพูบานเย็น กับถุงเท้าสายรุ้งเข้าข่มขวัญข้าศึก ให้แสบตาจนเล็งเป้าไม่ถูก ผสมผสานกับไสยศาสตร์มนต์ดำด้วยกองทัพพระเครื่องบนคอลูกมือ ที่การันตีความเหนียวชนิดที่ว่ายุงยังไม่กล้ากัด เรียกว่าถ้าฝ่ายตรงข้ามมาเห็นภาพเหล่านี้เข้า คงสับสนจนต้องวางอาวุธ แล้วเดินถือจานข้าวมาขอแจมส้มตำด้วยแน่นอน ถือเป็นกลยุทธ์สร้างสันติภาพด้วยเสียงหัวเราะและปลาร้านัวๆที่ใครก็เลียนแบบไม่ได้จริงๆค่ะ